โอ้ ไปเลยไปเลยไปเลย เล่นอะไรดีวะทูเลนดีไหมอยากลองเล่นอ่ะ
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่คิวเลนทูเลนบอกก็ทูเลน
แล้วว่า
ทูเลนอยู่ไหนอะทูเลน ทูเลนหน้าตาอยู่ไหนวะ
นี่เนี่ย
ไม่หรือว่ากูไม่มีวะมันเลยไม่ขึ้นมาให้ เฮ้ยทูเลนทูเลนทูเลน ทูเลนกูหายไม่กูไม่จะป่า เออ โอ้แต่ไม่ทันแล้วแหละ
รู้
เอ้าเอ้า กูเป็นป่าเหรอ
ใช่
เอ้า ไม่ได้เตรียมกันหน่อยเหรอ
เออ
ทำไงอะทีเนี้ย
ไม่รู้
เป็นอะไรป่าดีวะ สวยละ
เดี๋ยวไม่กดดู
เอ้า
เออเปลี่ยนของ
เอ้า
My whispers echo on the still
มึงไม่ต้อง กูเปลี่ยนของใช่ไหม เปลี่ยนหมวกเปลี่ยนของ
อ๋ออันนี้มึงเหรอเนี่ย
เออ
เอากูก็นึกว่าคนอื่น
ทำไมจะด่าอ่ะ
ไม่กูจะให้มึงมาเล่นป่าแทนเพราะว่า กูป่าไม่เป็น
ตัวที่กูเล่นคือตัวอะไรอ่ะ
<laughs> กูไม่รู้แต่จะดีอยู่เลยมั้งแต่คน
เขาไม่ค่อยเล่นกันอะ
อุ้ย แต่เอดูเนี่ยชนะฟอร์ดิโดเนี่ยนะ
เออ
เอดูเนี่ย จริงๆ
จริงเหรอ
ใช่
ใช่แต่คือ
ตามเนื้อเรื่องนะ
<laughs> ไม่แต่ คือมันจะตีกับฟอรินคนเดียวเหรอแล้วคนอื่นนะ
ช่างแม่ง ไม่สน
โอเคฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
ป่าไม่เป็น
อย่าพิมพ์นะเดี๋ยวเขารู้กูปรับไม่เป็นเดี๋ยวเขาจะด่าเอา
เอ้า มึงไม่ปาดเหรอ
ใช่
เกลียดมึง
ทำไมอ่ะ
สามยังไม่รอดเลยมึงจะตีให้
ไม่กูก็เล่นก็กูบอกแล้วกูป่าไม่เป็นทำไมมึงไว้ใจกูเหรอ
My sister's tongue is a terrifying
ไม่ป่า เออ
เฮ้ยมัน
practice.
เอ้ยแต่
แต่กูเล่นได้
มีแค่ตายเนี่ย มีคนแค่ตาย
เฮ้ยสวยสวยสวย เฮ้ยเปิดเกมดี ฝากดูบัฟแดงเลย
ไม่อะไรมาหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยสวยสวยสวยถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่
ดีมาก
ดูเป็นแครี่ป่ะ
ไม่อะ
อุ้ยมา
เฮ้ยเอาลิงออกไปอย่าเอามา
ป่ะ
ตอนนั้นใครป่าวะอ๋อเพน
กูเล่นอยู่ไม่เล่นนะ
เอาลำเลยลำเลยนี่
มาไว
<laughs> มาไวไปไว <laughs> กูบอกแล้วรอแป๊บนึงขอป่าก่อน
มาไวไปไว พักเดียว
เดี๋ยวรอ
An enemy has been
มีคนหลงป่ามีคนหลงป่า เอา
หาย
เอา แน่นอนไม่ไหวครับสภาพอย่างนี้เก็บ
มังกรไหมมังกรไหม
เอาโอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย บัมใบบุ้ง <laughs> มาว่ะมาอุ้ยอุ้ยโดนลำใส่อ่ะ
เราเป็น
เฮ้ย โดนเซิง ลำมั่วเซิงมาก
Our middle lane tower is under attack.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลำมั่วแต่มีคนมาช่วยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจ็บเจ็บอันนี้เจ็บจริง
ไม่ต้องห่วง
Mother
ฮีโร่ตัวจริงมาแล้ว
is calling to me.
เออเออนั่นแหละยิงแม่ง
ใช้แค่นี้
เดี๋ยวพี่ขอปากก่อนนะเพราะว่า เหมือนจะจนละ
ไม่บอกกูรู้กดปากแค่ เลย
Mount Orphean is undergoing such turmoil.
มันเหมือนจะจนเนี่ย ตอนเนี้ย ขอสัก ครู่หนึ่ง
We must be vigilant.
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนพี่ต้องมาช่วยข้างบนก่อนว่ะเดี๋ยวพี่มา อยากป่าอยู่นะแต่ข้างบนเหมือนจะเดือดร้อน
พอเล่นหายไปไหนนะ ก็เห็นกันแล้วเนี่ยโอ้โห น่าจะอยู่ตรงนี้
My sisters tell me of a terrifying kraken dwelling in the trench.
รู้สึกว่าวิ่งช้ามากเลย พอปรับมุมกล้องไกลอ่ะ แต่พอแบบปรับใกล้ๆคือวิ่งไวมาก
That shall be my next chore.
เจ็ดตี
หน่อย
เจ็ด
หน่อยสักหน่อย
เปิดแบ่งด้วยเหรอกูจะบอก เอาเป็นโล่ดีกว่าไหม
ทำไมอะ
Our middle lane tower is under attack.
ไว้กับ โอเค
แล้วแต่ไม่ต้องซีเรียสทีมเราไปได้อยู่แล้ว
พอเลยกู
<laughs> เออพอได้อยู่ อยากรวย <laughs> เฮ้ยถอยถอยไหม
มีคนอยู่ในพุ่มอ่ะ ถอยดิเฮีย
ถอย
ไปแล้ว ตัวล่อ
เฮ้ยเพ น เพนเรานิ่ง
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
The iron defense line has disappeared.
ถอยมันตีกันเองเนี่ย
แวนการ์ดโดน เอา
Send the ballista.
เฮ้ย อย่าครับอย่าครับอย่ายุ่งกับอีลูเมีย
My mother,
นี่จะ แย่งบัฟแดงว่ะ
the sea goddess, is asleep in her palace.
อย่าไป ห่วงไอ้ ของเราแดงดีกว่า
<laughs> เออ มาดิบ้านไม่มีป่าเหรอนั่นแหละสวย สวยอิลูเมียได้บัฟไปแล้วเรียบร้อยเยี่ยม
สั่งสอนพวกไม่มี ปาก
Our middle lane tower is under attack.
มันเกมนอน
กูกดรัวมากแบบหวังจะจำนะแต่แบบ
The sea gave me a life to live.
ที่แล้วอ่ะ
จิ๊กเจี๊ยก กินกล้วยไหมน้อง
อะไรวะไหนตายทิ้งเลยมาช่วยเลย
กินกล้วยไหมน้อง
Our Slayer Lane tower is under attack.
เฮ้ยมันมามันมา เข้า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  มันหนีแล้วหนีแล้วแม่งซิ่งหนีไปละ
คงไม่มีใครต้องการกูเนาะกลับเลยนะ
เนี่ยถ้าเกิด สมมติว่าทีมกูอะเล่นฟอร์เรนใช่ไหมกูจะเปิดเพลงให้ตั้งแต่เริ่มเกมยันจบเกมอะเพื่อแบบเพื่อนจะรำเท่ๆไง เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนโดน ขอ buff หน่อยละกันก่อนจะหนีอ่ะ ขอ buff หน่อยละกันสวยแจ็คดึงแม่นสวย
โอ้โหรับแดง
สวยสวยสวย เอาเหรอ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  เอาเหรอ สวยสวยเอาอีกยาวๆยาวๆ จำใส่
None.
มันว่ะโคตรเฮ้ยแม่งโดนโอ้โห ไม่เป็นไร
ไม่ต้องห่วงเราสูงแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่แรงจังวะ
เอาเลยเอาเลย สวย
Enemy has been defeated.
เก็บหมดเก็บหมดได้เปล่าไม่ได้
เข้ามาใกล้ดิ
ไม่เป็นไรนี่ไง
เลนมังกรเลนกลาง
สองเลนละ
ระวังด้วย
ดันคลิปไป
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
อ้าว
You have defeated an enemy.
ระวังไว้โหมีคนมาเต็มเลย
มันมามันมามันมา
รอบางนี้ดิแป๊บเดียวจอดแล้ว
สวย มา แม่งมันเอาว่ะ
แรง
เออมันเถื่อนจริงๆมันเถื่อนจริงของมันเถื่อนนะคนมันเถื่อนนะ
ส่งกลับบ้าน
แม่งเดี๋ยวพาส่งกลับบ้านให้
มึงบอกเลยแหละ
บอกแล้วพี่ป่าไม่เป็น เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ สวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนผ่าไฟแดง สวยสวย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเจ็บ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 พี่เจ็บว่ะ พี่เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บ
กูก็เจ็บ
ได้เฉยวะ เรียบร้อยอยู่ป่า
เฮ้ยไปดักคอเลยดีกว่า
Sentences you to death.
สวยสวย
โอ้ยไม่สวยแล้วเว้ยเอาสวย
เอาลิง
เอา
ลิงมา
พอเล่นมาจ่อป้อมมาเลย
เรียบร้อย ระวัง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 
ทำไมแก๊งเล่นเดียวกูวะ
ใช่เล่นดีกว่ามึงอ่ะกูบอกเลยเขาดึงตึงจริง
ตอนกูเล่นกูเจ็บ
เอาไงดีวะ
ลองไม่ได้แก
None of you will be spared.
โอเคคงผิดกฎ
เฮ้ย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  เดี๋ยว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  อยากได้อีกป้อมหนึ่งอ่ะสองป้อมก็ได้แบบจบหมดเลยอ่ะ
Defeated. Legendary.
Sentences you to death.
เฮ้ยตาย เล่นเยอะเกิน ตาย
Enemy triple kill.
เฮ้ยเฮ้ย ถอยเลยถอยเลยถอยเลยหยอกหยอกนานไปหน่อย
ว่าแล้ว
เฮ้ยมันรอบฆ่ามันกล้ามันกล้ามันแน่
ไม่ได้
มันแน่จริงว่ะแม่งมันแน่ว่ะมันแน่ว่ะมันแน่ว่ะ
กลับบ้านคนเดียว
มา มาครับมาครับ
Triple kill.
สองอ่ะ
Your tower has been destroyed.
วู้ เป็นการมันแรง <laughs> มันแรง เหี้ยมันยิงโคตรแรงเลยอะ
Has been destroyed.
ยุ้ยแรงนะเว้ย น้องยุ้ยอะ เอาทิ้งไวโอเหรอ เอาไวโอกลับบ้านด้วยดิ <laughs> ไวโอเหงาอะทิ้งไวโออะ
เกมกูต้องไป
Enemy has been defeated.
แม่งแรงจริง
ทีนี้ไม่เกิดเลย
สวย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โอ้เจ็บเจ็บไม่ไหว
Defeated.
มี carry ตัวจริงมา
ซื้อจบเลยจบเลยสวย
นี่ไง carry ตัวจริงมาแล้ว
แจ๋วแจ๋ว
กูด่าไปเลยเป็น
ผมทำเมื่อกี้ซื้อทันนี่เท่เลยนะเนี่ยอ้าว MVP ว่ะ เชด
Only I can read the currents.
ฮะ อะไรวะเรื่อง
กูจะเล่นตัวกูแล้วเนี่ย
เอาเรื่อง โอเคครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้ติดตามคอนเทนต์แล้วก็ EP ใหม่นะครับก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย